เอาทั่วโลกเลยนะครับ ก็อยากเห็นจอห์นเมเยอร์ครับผม battle กับวง Dream Theater ครับ อยากเห็นความแตกต่าง ทั้งสองคนครับ Dream Theater เป็นแนวแบบ Progressive Rock นะครับ แต่ว่าจอห์นเมเยอร์ก็เล่นพวก blues pop แจ๊สอะไรพวกนี้ครับ ก็อยากลองดูครับประหลาดดีน่าจะประหลาดดีฮะ
ผมอยากเห็น JC นะครับ Battle กับ Kanye West เพราะว่าเป็นแรปเปอร์ที่เก่งที่สุด ที่ผมเคยฟังมาก็อยากเห็นเขา Battle กัน Battle กันไป Battle กันมา เพราะว่าเป็นศิลปินที่ชอบแล้วก็เป็นศิลปินที่ต้องถือว่าสุดยอดจริงๆครับ
คนที่อยากเห็น battle กันนะครับ อยากเห็นโปเต้กับพี่สแตม battle กันครับแต่ว่าไม่รู้จะแยกออกหรือเปล่าครับนั่นแหละอยากรู้ครับ
อยากเห็นพี่ออฟพงษ์พัฒน์ครับผมเจอกับ AF เหมือนกัน เพราะว่า ผมเชื่อว่าเขาคง มีลูกเล่นระหว่างความเก๋ากับความใหม่อ่ะมาเจอกันเนี่ย คงมีสร้างอะไรที่แปลกใหม่ได้ครับ
ผมคิดว่าน่าจะเป็นพี่โจอี้บอยอีกคนหนึ่งก็คือคุณเจซีนะฮะอยากรู้ว่า แรปของเอเชียเนี่ยกับแรปของต่างประเทศเนี่ยใครจะเด็ดดวงกว่ากัน
ผมอยากเห็น พี่สแตม battle กับพี่สิงโตนำโชคครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าเขามา featuring กันแล้วใช่ไหมครับแต่ว่าเขายังไม่แบบมาประชันกันสักเท่าไหร่ฮะยังไม่เคยเห็นนะครับก็อยากจะเห็นว่าทักษะทั้งการร้องการเล่นกีตาร์แล้วก็มุกสดของเขาเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
อย่างที่ผมอยากเห็นเลยนะ คือสุดยอดซูเปอร์สตาร์ดังของเมืองไทยนะ ผมอยากเห็นพี่เบิร์ดธงชัยแม็กอินไตนะฮะปะทะกับพี่บี้เดอะสตาร์ผมยังไม่เคยเห็นเลยนะสองคนนี้ที่เขาจะมาแบบว่า battle กันนะครับผมก็อยากเห็นจริงๆ เพราะว่าเขาเป็นสุดยอดนะฮะซูเปอร์สตาร์ของเมืองไทยเลยทั้งคู่เนี่ยเสียงพลังเสียงของทั้งคู่เรียกได้ว่าไม่แพ้กันเลยอ่ะรวมถึงท่าเต้นทั้งคู่ก็แบบว่าเต้นได้สุดเหวี่ยงมากก็เลยอยากรู้จริงๆว่าถ้า battle กันจริงๆเนี่ยใครจะเป็นคนชนะกันแน่
ผมอยากเห็นครูปุ้มครูเป็ดร้อง battle กันครับ เพราะว่าครูเขาเห็นเราร้องแข่งกันมาทุก season อยากเห็นครูแข่งกันบ้างครับใช่ไม่ต้องร้องเต้นแข่งกันก็ได้ครับผม
ถ้าอยากเห็นร้องเพลง battle อะครับ ผมว่าอยากเห็นพี่เป้เสลอพี่สแตมครับเพราะแต่ละคนคือเขามีแนวของตัวเองแล้วก็เป็นเพลงสไตล์ตัวเองที่ค่อนข้าง คือผมว่าคนฟังเขารู้นะว่าเพลงนี้ของพี่สแตมเพลงนี้ของพี่เป้อะไรเงี้ยมันค่อนข้างแตกต่างกันมากแต่ถ้าเอามา battle กันแล้วเนี่ยบางทีอาจจะได้อะไรที่มันค่อนข้างใหม่ออกมานะครับ
ก็คงจะเป็นผมกับพี่เบนชลาทิศนะครับ เพราะผมเป็นคนที่ชอบร้องเพลงของพี่เบนชลาทิศครับ เพราะเป็นการชอบส่วนตัวนิดนึงครับ
ผมอยากให้พี่ทัทยังกับพี่กะละแมแบบร้องเพลง battle ด้วยกันนะครับ
ผมอยากเห็น คุณอ๊อฟปองศักดิ์กับพี่แอดคาราบาวครับ
เพลง Battle เหรอครับ ผมอยากเจอพี่ป๊อตโมเดิร์นด็อกครับ เดี๋ยวผมร้องเอง <laughs> เพราะว่าพี่เขาเป็นไอดอลของผมนะครับ คืออย่างประเทศนอกเขาก็จะมี Kurt Cobain อะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ แต่ว่าพี่ป๊อตเนี่ยเป็นเหมือนกับรุ่นนั้นอะแต่เป็นของบ้านเราคือแกเป็น legacy เป็นตำนานที่แบบ inspire ผมมาตั้งแต่เด็กๆเลยครับ